ทุกคนวันนี้นะคะ แม่ผึ้งอยู่ที่เซเว่นค่ะ วันนี้เราจะมาอัปเดตสินค้าใหม่ค่ะทุกคน ว้าว นี่เลย สินค้าใหม่ นี่เลยค่ะ ขนม อบกรอบข้าวหอมมะลิตาบินบินค่ะนะคะ รูปร่างหน้าตาเหมือนโดโซะเนอะนะ แต่อันนี้เป็นรส spicy และสาหร่ายนะคะทุกคน โอ้ น่ากินเนาะ อ่า ส่วนอันนี้เป็นอะไร อันนี้จะเป็นรส spicy เฉยๆ เมื่อกี้ spicy สาหร่าย อันนี้ spicy เฉยๆนะคะ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรออกมาใหม่ๆอีก ว้าว นี่เลยค่ะทุกคน ขนมข้าวโพดอบกรอบ อุ้ยมีถุงลายชินจังด้วย ชินจังเป็นมดแดงค่ะทุกคน อันนี้นะคะ เป็นสินค้าใหม่ค่ะ ห้าสิบเก้าบาทนะคะ เขาเรียกว่าขนมข้าวโพดอบกรอบรสนม โอ้ทุกคน อันนี้ออกมาสักพักนึงแล้วนะ แต่ยังไม่เคย แต่ยังไม่เคยรีวิว เคยกินยัง เขาเรียกว่าบะหมี่กรอบปรุงรส นี่นะ รสสไปซี่ สิบบาทเองนะทุกคน อร่อยมากเลยอันเนี้ย กินดิบได้เลย อ่า นี่แล้วก็มีรสนี้ด้วย นี่ค่ะ บะหมี่อบกรอบปรุงรส รส sour cream และหัวหอม อร่อย อันนี้เคยกินแล้ว อ่า นี่เลยค่ะทุกคน นี่เลยค่ะทุกคน สินค้าใหม่ สิบห้าบาทค่ะ ขนมข้าวโพดอบกรอบนะคะ โดราเอมอน แถมการ์ดด้วยนะ แถมการ์ดโดราเอมอนด้วยนะคะ อ่า อุ๊ย อันนี้น่ารักอ่ะ อันนี้ก็ออกใหม่เหมือนกันนะ นี่เลยค่ะ ขนมข้าวโพดอบกรอบบิ๊กวันนะคะ แถม เอ่อ เฮโลแกรมนะคะ ลาย Powerpuff ด้วยค่ะ เฮโลแกรมสติกเกอร์ ลาย Powerpuff นี่เลย โอ้ นี่เลยค่ะ สินค้าใหม่ ห้าบาท โอ้ ห้าบาท ห้าบาท น่าสนใจนะ อันนี้คืออะไร อู้ ขนมทิวลี่ค่ะ บิ๊กบอม ออกใหม่ ห้าบาท ลองกินดูไหมอ่ะ ลองซื้อไปกินดูนะ อู้ นี่เลยค่ะ อันนี้ก็สินค้าใหม่เหมือนกันนะ เขาเรียกว่าขนมเพมอเท็ดดี้ปาร์ตี้พุดดิ้งค่ะทุกคน โอ้ น่ากินเนาะ ยี่สิบบาทนะคะ อันนี้ออกใหม่ นี่เลยค่ะ อันนี้ก็สินค้าใหม่เหมือนกันนะ ขนมซันสุไอศครีมมะนาว ซันสุนี่เขามีหลายรสนะ แต่รสนี้ออกใหม่นะคะ ไอศครีมมะนาวนะคะ ขนมซันสุไอศครีมมะนาว โอ้ทุกคน ของเล่นมาใหม่เยอะแยะเลยค่ะโอ้เริ่มต้นนี่เลย หนูน้อย so cute ค่ะแบบ โอ้โห อยู่บนรถเข็นเลยนะโอ้บูม เป็ดน้อยตาถลนค่ะทุกคน โอ้โห สงสัยบีบแล้วตามันคงจะถลนออกมาเนาะ นี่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  โอ้โห อันนี้ อันนี้ยังไม่ถลนนะ แค่หมุนเฉยๆ ถ้าบีบมันคงจะถลนออกมา ต่อไปนะคะ Pop Up Duck Game อ๋อ ไอเป็นตัวเสียบเสียบอะเสียบเสียบแล้วมันก็จะเด้งออกมาค่ะ Pop Pop Up Duck Game นะ วู้บิ๊กซ่าบิ๊กซ่า อันนี้นะคะ เป็นแป้งโดนะทุกคน แป้งโดแล้วก็เป็นรูปพิมพ์ไดโนเสาร์นะคะ บิ๊กซ่าปั้นสนุกรูปไดโนเสาร์โอ้โห
Okay.
นอกจากมีรูปไดโนเสาร์แล้วนะคะ ทุกคนก็ยังเป็นรูปพวกไอศครีมม้าโพนี่อะไรด้วยนะ แล้วก็มีอะไรคะ electronic organ โอ้โห electronic organ นะ อันนี้ตู้กดน้ำ water ตู้กดน้ำนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเกมเกมตกปลานะคะ ส่วนอันนี้อะไร slime โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้ monster slime โอ้โห อันนี้ก็น่าเล่นนะทุกคนนะคะ อ่า วันนี้นะคะ แม่ผึ้งก็รีวิวของกินและของเล่นออกใหม่ที่เซเว่นนะ อย่าลืมนะ แวะไปดูกันนะคะ ช่วงนี้ของใหม่เยอะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีจ้า